بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตานะครับความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่พี่น้องนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับฟังนะครับวิทยุเสียงอิสลามนะครับจากทุกๆช่องทาง นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ ดีใจนะพี่น้องนะครับที่ได้กลับมาเจอกันนะครับได้กลับมาเรียนรู้รับฟังในเรื่องราวของศาสนานะครับกลับมาสอนในเรื่องราวของศาสนานะครับอีกครั้งหนึ่งนะผ่านทางวิทยุเสียงอิสลามนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะพี่น้องนะครับการที่เราเองนะครับได้มีชีวิตอยู่บนหน้าดุนยาเนี่ยทุกคนมีเวลาเท่ากัน คือยี่สิบสี่ชั่วโมงในแต่ละวันนะครับแต่แน่นอนว่าการที่เวลาเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเวลาที่เกิดประโยชน์กับเรามากที่สุดเนี่ยนั่นคือเวลาที่เราใช้ไปอยู่ในเรื่องราวที่เป็นความดีงามนะครับเพราะแน่นอนว่าถ้าเราใช้เวลาในเรื่องราวที่มันไม่ได้เกิดกับความดีงามเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์เพียงแค่เรื่องราวของดุนยานะครับแต่ถ้าเราใช้เวลาให้เกิดเป็นเรื่องราวของความดีงามเนี่ย เวลาเหล่านั้นจะไม่ได้เกิดผลเพียงแค่ดุนยาแต่มันจะเกิดผลในอาคิเราะห์นะครับซึ่งเป็นการ ตอบแทนหรือว่าเป็นผลที่มันยิ่งใหญ่นะครับที่ไม่มีสิ่งใดจะสามารถทดแทนและตอบแทนในสิ่งเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็อยากให้เราได้พยายามที่จะใช้เวลาของเราให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดนะให้มันเป็นความดีเป็นเสบียงให้กับเราให้ได้มากที่สุดนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์ หนึ่งในการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นั่นคือการรับฟังนี่แหละพี่น้องการเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนานะครับช่องทางหนึ่งก็คือวิทยุเสียงอิสลามก็ฝากพี่น้องได้ติดตามแล้วก็ฝากพี่น้องสนับสนุนนะกับวิทยุเสียงอิสลามนะครับในทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการจัดงานไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆก็ตามนะครับให้พี่น้องได้ร่วมกันเท่าที่มีความสามารถในการบริจาคให้กับวิทยุเสียงอิสลามให้ได้เดินหน้าต่อไปในการทำงานศาสนานะครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามอยู่นะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ ในเรื่องราวที่เราจะพูดคุยในเนื้อหาสาระในวันนี้นะพี่น้องครับก็เป็นเรื่องราวที่เราพูดคุยกันมาต่อเนื่องนะครับกับ เนื้อหาในหนังสือของท่านเชคซอลาฟอซานคืออิตฮาฟุลกิรอมนะครับหนังสือที่อธิบายนะครับหะดีษที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนพี่น้องนะครับสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการได้บอกเนี่ยนะครับก็คือก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเรื่องอื่นๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่เราต้องเริ่มเรียนก่อนคือเรื่องราวของมารยาทนะครับเพราะถ้าเราเองเนี่ยมีแต่ความรู้แต่ขาดมารยาทเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำพาเราไปสู่หายนะได้นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีมารยาทนะครับก็จะนำพาไปสู่ความรู้ที่มากมายเราก็จะให้เกียรติต่อผู้คนทั้งหมดให้เกียรติต่อผู้รู้ให้เกียรติต่อคนที่ศึกษาร่วมกับเรา ให้แก่เราทุกคนนะครับและความรู้ของเราก็จะเป็นความรู้ที่มีบารอกะห์นั่นเองนะครับฉะนั้นเรื่องราวของมารยาทเป็นเรื่องราวหนึ่งที่สำคัญนะครับในการดำรงชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธานั่นเองนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยพี่น้องนะครับเชคซอลฟอซานก็ได้หยิบยกในหลายๆหะดีษนะครับไม่ว่าจะเป็นมารยาทภายในคือความรู้สึกและก็มารยาทภายนอกที่เป็นการปฏิบัติออกไปนั่นเอง ในหะดีษบทนี้เนี่ยท่านเชคซอลฟอซานตั้งชื่อบทว่าหะดีษอาซีมุนฟีฮิซะลาซุมาซาอินนะครับเป็นหะดีษที่ยิ่งใหญ่หะดีษที่สำคัญซึ่งในหะดีษบทนี้เนี่ยมีอยู่สามประเด็นหลักๆนะครับตั้งชื่อบทว่าหะดีษที่ยิ่งใหญ่ที่มีอยู่สามประเด็นหลักๆนะครับ หะดีษบทนี้รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับได้กล่าวว่าอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามานิสตาอาซะกุมบิลลาฮิฟาอีซูฮุนะครับนบีกล่าวว่าใครก็ตามเนี่ย ที่เขาขอความช่วยเหลือ ใครก็ตามที่เขาขอความช่วยเหลือด้วยการสาบานหรือว่าด้วยกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยต่อเจ้า ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากเจ้าเนี่ย ให้พ้นจากพวกท่านเนี่ย ฟาอีซูฮูนะครับนบีบอก พวกท่านทั้งหลายก็จงให้ความช่วยเหลือกับเขาให้ความคุ้มครองกับเขานะครับ วะมันซะอะละกุมบิลลาฮิฟะอะตูฮู และวรรคที่สองท่านนบีกล่าวว่าและใครก็ตามที่เขาได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ด้วยกับการที่ขอสิ่งนั้นจากท่านเนี่ย ฟะอะตูท่านก็ต้องมอบจงมอบสิ่งนั้นให้กับเขา วะมันอาจาอิลัยกุมมะรูฟันฟะกาฟิอูฮูและใครก็ตาม ที่เขาทำดีกับท่าน ท่านก็จงตอบแทนความดีเหล่านั้นให้กับเขาฟะอิลลัมตะจินูฟะดอุลลอฮะละ และถ้าหากว่าไม่สามารถตอบแทนให้กับเขาได้ก็จงขอดุอาให้กับเขาเถิดอัครอญะฮุนบัยฮะกีนะครับ หะดีษบทนี้เนี่ยพี่น้องนะครับเป็นไปด้วยสามประเด็นหลักๆ อย่างที่ท่านเชคซอและห์ฟอซานได้บอกไว้นะครับประเด็นแรกนะครับ ก็คือประเด็นที่ท่านนบีได้บอกว่าใครก็ตามเนี่ย นะครับที่เขาเองขอความคุ้มครองด้วยกับนามของอัลลอฮ์ด้วยกับการสาบานต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความเลวร้ายของพวกท่านเนี่ยท่านก็จงให้ความคุ้มครองกับเขาก็จงอย่าทำร้ายเขา หมายความว่าถ้าหากว่ามีคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับเป็นคนที่ เราเองเนี่ยจะทำร้ายเขานะเป็นคนที่เราเองจะจัดการเขาเนี่ยและสุดท้ายเขาเองเนี่ยขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ด้วยกับพระนามของพระองค์หรือว่าด้วยกับการสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกว่าอย่าทำฉันเลย นะครับด้วยกับนามของอัลลอฮ์เนี่ยอย่าทำฉันเลยอย่าจะอย่าทำร้ายฉันเลยเนี่ย นะครับ ให้เราเองเนี่ยพี่น้องอย่าทำร้ายเขานะครับตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าให้เราคุ้มครองเขานะครับอย่าทำร้ายเขาและประการที่สองคือใครก็ตามเนี่ยที่เขามาขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากเรา ด้วยกับการขอสิ่งนั้นเนี่ย เขาเองเนี่ยกล่าวนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นฉันเนี่ยอยากได้สิ่งนี้จริงๆเลยจากคุณฉันขอสิ่งนี้จากคุณได้ไหมด้วยกับนามของอัลลอฮ์หรือว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันอยากอยากได้สิ่งนี้จากคุณเนี่ย ก็ให้เราให้กับเขาไป นะและประการสุดท้ายถ้าหากว่ามีคนหนึ่งคนใดทำดีกับเราเนี่ย ท่านนบีบอกให้เราได้ทำดีตอบแทนเขาไปถ้าเราไม่มีความสามารถก็ให้เราขอดุอาให้กับเขาเป็นการตอบแทนไป นะครับนี่คือสามประเด็น ที่เราจะมาดูในคำอธิบายนะครับของท่านเชคซอละห์ฟอซานนั่นเอง นะครับเชคบอกว่าฮะซันหะดีษฟีซะลาซุมาซาอิน หะดีษบทนี้เนี่ยนะครับเต็มไปด้วยกับสามประเด็นนะครับสามประเด็นหลักๆครับประเด็นที่หนึ่งอันอูลามันอิสตะอาซะกุมบิลลาฮิฟาอีซุฮุก็คือประเด็นที่ท่านนบีได้กล่าวว่าใครก็ตาม ที่ขอความคุ้มครองให้พ้นจากความเลวร้ายของท่านเนี่ยของพวกท่านเนี่ย ด้วยใครก็ตามที่ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความเลวร้ายของพวกท่าน ก็จงให้ความช่วยเหลือกับเขาหมายความว่าอิซาตะอาซะอะฮะดุนบิลลาห์ฟะอะลัยกะอันตะตุอีซะฮูนะ ใช่ว่าก็คือเมื่อคนหนึ่งคนใดเนี่ยขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ โดยปกติเนี่ยเราจะขอความคุ้มครองอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนให้อัลลอฮ์ปกป้องเราจากชัยฏอน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยจากประเด็นนี้เนี่ยเมื่อใดก็ตามที่คนหนึ่งเนี่ยกล่าวว่าฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากท่าน ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากความเลวร้ายของท่าน ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากการทำร้ายของท่านเนี่ยนะครับขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์อย่าทำร้ายฉันเลยเนี่ยคนกล่าวแบบนี้เนี่ยนะครับ กล่าวนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นมาขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ขึ้นมาให้พ้นจากความเลวร้ายของพวกท่านเนี่ยใช่ว่าฟะอะลัยกะอันตูซีอะฮู นะครับก็คือท่านอย่าได้ทำร้ายคนแบบนี้ อย่าทำร้ายเขาเลยวะลาตุซีฮินะครับอย่าก่อความเสียหายกับเขาเลยลิอันนะฮูละจาอิลัลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขามุ่งตรง นะครับจิตใจของเขามุ่งตรงไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ฟะอันตะลาตุซีฮิดังนั้นอย่าทำร้ายเขา ลิอันนะฮูซอรบิจิวาริลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขากลายเป็นบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว นะครับคนคนหนึ่งเนี่ยเวลากลัวความมืดกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยก็จะกล่าวว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมแปลว่าคนนี้เนี่ยนึกถึงอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์คุ้มครองเขาให้พ้นจากชัยฏอน พ้นจากความเลวร้ายที่เขามองไม่เห็น นะครับแต่ถ้าใครก็ตามเนี่ยที่เขากำลังจะถูกคนหนึ่งจัดการเนี่ยเขากล่าวขึ้นมาว่าฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์คุ้มครองฉันเนี่ยให้พ้นจากคุณเถิด เราจะทำร้ายคนแบบนั้นนะครับท่านนบีบอกอย่าทำร้ายคนแบบนั้นเพราะเขาใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์แล้ว ฟะลาตุนฮิกบิฮิดอรรอน และอย่าได้นำอันตรายเนี่ยไปสู่เขาเลย ฮัตตาวะลากานะอัคฎออะลัยกะถึงแม้ว่าคนนั้นเนี่ย จะทำผิดกับเราก็ตาม เขาอาจจะมาทำร้ายเราก่อนเขาอาจจะมาทำความเสียหายกับเราก่อนเนี่ย นะครับแต่ถ้าเราจะไปทำคืนปุ๊บเขากล่าวคำนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับให้เราหยุดอะไรทำร้ายเขาเลย นะครับฟะอิซาสตะอาซะกะบิลลาฮิมินอันตุซีฮิวะมินอันตุจซีฮิอะลาคอฏออิฮิฟีฮักกิกนะครับ เมื่อคนนั้นเนี่ยเขาขอขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากการที่เราจะไปทำร้ายเขา เพราะว่ามันเป็นสิทธิ ที่เราเองเนี่ยควรจะได้จากเขาก็คือเขามาทำความผิดจากต่อเราเนี่ยนะครับฟะอินนะฮูยันบะฮีละกะอันตุอีดะฮูตะซีมันลิลลาฮิอัซซะวะญัล ใช่บอกว่าสมควรที่เราเองเนี่ยจะต้องให้ความคุ้มครองกับเขาจะต้องไม่ทำร้ายเขา ด้วยกับการให้เกียรติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ได้ทำร้ายเราเราไม่ได้ยับยั้งตัวเองหรือว่าเราไม่ได้คุ้มครองเขาเนี่ยเพราะว่าเราให้เกียรติต่อเขาแต่เราให้เกียรติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเขากล่าวนามของอัลลอฮฺขึ้นมา เพราะเขาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นมานั่นเอง ตะซีมันลิลลซีอิสตะอาซะบิเราให้เกียรติต่อผู้ซึ่งที่คนนั้นเนี่ยขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ฟะอิซาลัมตุอิซฮู ดังนั้นเมื่อเราเองเนี่ย ไม่ได้ทำร้ายเขาไม่ได้จัดการเขาเนี่ยฮาดายะนีอันนะกะ ดังนั้นเมื่อเราเองเนี่ยตัวอิซฮูนะอิซาฟะอิซาลัมตัวอิซฮู ดังนั้นเมื่อท่านเองเนี่ยไม่ได้คุ้มครองเขาหมายถึงว่าเราเองเนี่ยทำร้ายเขาลงไปเขาเขาพูดคำนี้ขึ้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ยังทำร้ายเขาอีกเนี่ยใช่บอกฮาดายะนีอันนะกะตานะกอสตัลลอฮ์ สิ่งนี้เนี่ยมันหมายความว่าเรากำลังดูถูกเรากำลังดูแคลนดูหมิ่นหรือว่าลดเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่คนนั้นเนี่ยเขากลัวเราแต่เขากล่าวนามของอัลลอฮ์ให้คุ้มครองเขาแล้วเนี่ยจากเราเนี่ย เรายังลงมือปฏิบัติกับเขาได้เนี่ยแสดงว่าเรากำลังลดเกียรติของอัลลอฮ์เรากำลังเหยียดหยามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ แต่ถ้าเราเองหยุดมือยับยั้งตัวเองได้เนี่ยนะครับนั่นแหละคือการที่เราให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอะลัยกะอันตุอีซะฮูใช่ว่าดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องยับยั้งตัวเรา จำเป็นที่เราเองจะต้องคุ้มครองไม่ทำร้ายเขานั่นเองลิอันนะฮาซาตะซีมุนลิลลาฮิจัลละวะอะลาเพราะมันคือการให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสูงส่งและยิ่งใหญ่นะครับ นี่คือประการแรกพี่น้องนะครับซึ่งเป็นบทเรียนที่มันยิ่งใหญ่นะครับถึงแน่นอนโดยพื้นฐานของเราเนี่ยพี่น้องในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราไม่อนุญาตที่เราจะไปทำร้ายใครอยู่แล้วแต่ถ้าบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับเราอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เนี่ยนะครับแล้วเราเองไปเจอคนที่เรากำลังจะจัดการเขาแล้วเนี่ย แต่เขากล่าวสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะให้พ้นจากท่านเถิด ก็ให้เราหยุดในการกระทำสิ่งเหล่านั้นเพราะเราต้องนึกถึงการมีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนนี้เนี่ยเขากำลังนึกถึงอัลลอฮ์ฉะนั้นเราก็ต้องนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้เขาจะผิดมากมายเพียงใดก็ตาม นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดเรายังทำต่อเนี่ยพี่น้องแน่นอนมันถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการลดเกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแน่นอนก็เป็นการค้านต่อคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ ประการที่สองนะครับท่านนบีกล่าวว่ามันซาละมันซาอะละกุมบิลลาฮิฟะอะตูฮู และใครก็ตามเนี่ยที่เขามาขอต่อท่าน ด้วยกับนามของอัลลอฮ์ก็จงให้เขาไป เชคบอกว่าอิดกอละนะครับเหมือนกับที่คนหนึ่งกล่าวว่าอัสอาลูกะบิลลาฮิอันตุอตีนีกะซานะครับเช่นคนหนึ่งกล่าวว่าฉันขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านเนี่ยประทานสิ่งหนึ่งให้กับฉันเถิดถ้ามีคนหนึ่งพูดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย นะครับเขามาบอกเราว่าฉันขอต่ออัลลอฮ์ให้ท่านประทาน อาหารให้กับฉันฉันขอต่ออัลลอฮ์ให้ท่านประทานเงินให้กับฉันด้วยเถิดเนี่ย ฟะอิซาอักซามะอะลัยกะบิลลาห์ถ้าว่าคนนั้นเนี่ยสาบานต่ออัลลอฮ์ด้วยกับนามของพระองค์ต่อหน้าเราเนี่ย ฟาบิรุกอซามะฮูดังนั้นเราก็จงทำให้คำสาบานของเขาเป็นการสาบานที่ดี ก็คือทำให้คำสาบานของเขาเนี่ยเป็นคำสาบานที่มันได้รับการตอบรับ วะอะตอฮูมาซะอะละอินกุนตะตักดิรุอะลาซาลิกะตะซีมันลิลลาห์ ก็จงให้สิ่งนั้นกับเขาไป ในสิ่งที่เขาขอต่อเราหากว่าเรามีความสามารถในสิ่งเหล่านั้นถือเป็นการให้ความยิ่งใหญ่และให้เกียรติกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนหนึ่งมาขอบริจาคเรา แล้วเราเองเนี่ยคิดว่าจะไม่ให้แล้วแต่เขากล่าวขึ้นมาว่าฉันขอต่ออัลลอฮ์ให้ท่านประทานให้กับฉันเถิดต่อหน้าเราเลยเนี่ยพี่น้องกล่าวคำนี้ขึ้นมาเหมือนดูอาต่ออัลลอฮ์ต่อหน้าเราเนี่ย ให้เราให้กับเขาเนี่ย เราก็ควรที่จะให้เท่าที่เรามีความสามารถแต่ถ้าเราให้ไม่ได้ นั่นก็ถือว่าเราพ้นในสิ่งตรงนั้นไปฟะอิซาลัมตุอติฮิวะกอดซะอะละกะบิลลาห์ใช่ว่าดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่ให้เขาในสิ่งที่เขาขอจากเรา ด้วยกับนามของอัลลอฮ์ เนี่ยฟะอินนะกะตะกูนุกอตตะนะกอสตัลลอฮ์ ใช่ว่าถือว่าเราเองเนี่ยถ้ามีความสามารถถือว่าเราเองเนี่ยลดเกียรติ หรือว่าเรากำลังดูถูกเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ วัลลอฮุจัลละวะอะลายะกูลซึ่งอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่าวัตตะกุลลอฮ์ สู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลซีตะซาอาลูนะบิฮิวัลอัรฮามผู้ซึ่งที่สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยต่างขอกันหมายถึงต่างขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันในเรื่องราวต่างๆนะครับขอต่ออัลลอฮ์ด้วยกับพระนามของพระองค์ด้วยกับการสาบานต่อพระองค์เนี่ย ขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือขอให้อัลลอฮ์คุ้มครอง แต่เมื่อคนคนนั้นมาขอเราแล้วเนี่ยด้วยกับนามของอัลลอฮ์ด้วยกับการสาบานแบบนี้แล้วเนี่ยเรากลับไม่ให้เขาเนี่ยทั้งที่เรามีความสามารถเนี่ยแน่นอน เหมือนกับเรากำลังดูถูกและเหยียดหยามเกียรติของอัลลอฮ์ ทั้งที่เขาขอต่อหน้าเราด้วยซ้ำนั่นเองนะครับ เชคจึงได้บอกกับเราในประการนี้ว่านะครับ คำว่าตะตะซาอาลูเนี่ยตะซาอาลูในอายะนี้เนี่ยคือตะซาอาลูนะบิฮีคือการที่พวกท่านทั้งหลายต่างขอกันต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอต่ออัลลอฮ์ฟะอิดาซะอาละกะบิลลาฮิฟัตตะกิลลา ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคนหนึ่งมาขอ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านให้กับเขาในเรื่องหนึ่งเนี่ย ฟัตตะกิลลาก็จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะลาตะฮริมฮูอย่าได้ไปกันอย่าได้ไปห้ามหมายถึงว่าอย่าได้ไปปฏิเสธเขาถ้าหากว่าเรามีความสามารถลิอันนะฟีฮาซาตะซีมันลิลลาห์เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยการที่เราตอบรับ เขาเนี่ยถือว่าเป็นการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอิซาลัมตุอติฮิมันซะอะละบิลลาฮิ และถ้าหากว่าเราไม่ให้เขาเนี่ยทั้งที่เขาขอต่ออัลลอฮ์ให้เราให้เขาต่อหน้าเนี่ยฟะฮาดาตะนักกุซุลลิลลาฮ์วะฮุวะนักซุนฟิตเตาฮีดถือว่าเป็นการดูถูกดูหมิ่นเกียรติของพระองค์และแน่นอนมันก็เป็นการ บกพร่องในเตาฮีดในการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับฉะนั้นนี่คือประการที่สองพี่น้องถ้าว่ามีคนหนึ่งคนใดเนี่ย มาขอต่อหน้าหน้าเราด้วยกับการบอกว่าฉันขอต่ออัลลอฮ์ให้ท่านช่วยเหลือฉันในเรื่องนี้ให้ท่านช่วยเหลือฉันในเรื่องนั้นเนี่ย ถ้าเราเองมีความสามารถและเราไม่ช่วยเนี่ยพี่น้องนะครับแน่นอนสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการลดเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตนะครับ ฉะนั้นถ้าเรามีความสามารถให้เราได้ช่วย อันนี้สิ่งเหล่านั้นเท่าที่เรามีความสามารถนั่นเองนะครับเพราะบ่งบอกว่าคนคนนี้เนี่ยนะครับเขามีจิตใจที่ดีงามเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ และประการสุดท้ายนะครับท่านนบีกล่าวว่ามันอาจาอิลัยกุมมะรูฟันฟะกาฟิอูฮู และใครก็ตามที่เขามาหาพวกท่านเนี่ยด้วยกับการทำดีหมายถึงว่าใครก็ตามที่ทำดีต่อพวกท่านฟะกาฟิอูก็ให้พวกท่านได้ตอบแทนเขาทดแทนเขา เชคอธิบายว่าบิอันอะตอกะชัยอันมินัลมานนะคือการที่คนหนึ่งเนี่ยให้สิ่งหนึ่งกับท่านจากทรัพย์สินเงินทองเอาอักรอมะกะหรือว่าให้เกียรติกับท่านเอาอานะกะอะลาชัยอินตะฮตาจูอิลัยฮิหรือว่าช่วยเหลือท่านในสิ่งที่ท่านต้องการฮาซามะรูฟุนสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือความดี ลิอันนะฮูกัยรุวาจิบอะลัยฮิเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่เขาจะต้องมาช่วยเหลือเราการที่เขาให้เกียรติเราเขาให้เงินเราเขาให้สิ่งต่างๆที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่เขาต้องช่วยแต่เขามาช่วยเนี่ย วะอินนามาบะซะละฮูมะรูฟันวะอิห์ซานันอิลัยกะแต่มันคือการเสียสละ ของเขาที่มีให้กับเราที่เป็นความดีที่เขาอยากมอบให้กับเราเนี่ยนบีจึงสอนเราว่าอะไรพี่น้องฟากาฟิอูฮูให้เราตอบแทนให้เราทดแทนเขานะครับ ให้เราตอบแทนให้เราทดแทนเขา นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราต้องหวังการตอบแทนจากเขานะครับแต่ให้เราหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ถ้าเราเป็นคนที่ช่วย แต่ถ้าเมื่อใดใครก็ตามเนี่ย มาช่วยเหลือเราเราควรที่จะทดแทนเขานะเพราะนี่คือคำสอนของท่านนบี บิอันตัสนะอิลัยฮิมะรูฟันมิสละมะรูฟิ เชคบอกว่าด้วยกับการที่เราจะต้องตอบแทนเขาเนี่ยในการทำดีเหมือนกับที่เขาทำดีกับเราเขาให้เงินเราเราก็ให้เงินเขาในบางครั้งเขาให้อาหารเราเราก็ให้อาหารเขาในบางครั้งมินบาบินมุกาฟะ เพราะถือว่าเป็น รูปแบบในการตอบแทนฟันมุมินยะกูนุกะรีมันยุกาฟิวอะลัลมะรูฟวะลายัจฮะดูฮูวะลายุนกิรุฮู เชว่าดังนั้นมุมินเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ยควรจะเป็นบุคคลที่กะรีมเป็นคนที่มีความใจบุญนะครับเป็นหนึ่งในลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาควรจะเป็นบุคคลที่มีความใจบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับตอบแทนทดแทนให้กับคนที่ทำดีกับเราอย่าได้เป็นบุคคลที่เนรคุณอย่าได้เป็นบุคคลที่ทรยศต่อความดีที่คนอื่นทำให้ บัลยูกาฟิวอะลัยฮิ ให้เราได้ทดแทนคนอื่นบ้างนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานว่าฮัลยะซาอุลอิห์ซานิอิลลัลอิห์ซาน จะมีการตอบแทนในสิ่งที่ดีอันใดเล่า นอกเสียจากความดีนะครับ หมายความว่าเราเองเนี่ย จะมีสิ่งใดเป็นการทดแทนให้กับความดีที่เราได้รับนอกเสียจากความดีนะครับและเช่นเดียวกันอัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับความดีที่เราทำเพื่อพระองค์เนี่ยในสิ่งใดล่ะก็นอกจากความดีที่อัลลอฮ์จะให้เราเป็นการตอบแทนนั่นเองนะครับ ฟะอิซาลัมตะจิดชัยอันดังนั้นเนี่ยหากว่าเมื่อเราเองไม่พบสิ่งใดเป็นการตอบแทนให้กับพี่น้องของเราเนี่ยตุกาฟิอูบิฮิอัลมะรูฟิที่เราจะทดแทนให้กับเขาเนี่ยฟะอะลัยกะบิดดุอาก็ให้เราอะไรพี่น้องให้เราดุอาให้กับเขา ฟะดูอูละฮูอย่างที่ท่านนบีได้บอกถ้าหากว่าไม่มีความสามารถให้ดุอาให้กับเขาไป ฟะดูอุลลอฮะละฮูบินค็อยริอะลามะรูฟิฮิวะอิห์ซานีอิลัยกะดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาได้ช่วยเหลือเราในเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นความดีงามให้เราตอบแทนให้กับเขา ให้อัลลอฮ์เมตตาเขาช่วยเหลือเขาในเรื่องอื่นๆนั่นเองนะครับ ฉะนั้นพี่น้องนะครับนี่คือ สิ่งที่เราเองนะพี่น้องนะครับได้เรียนรู้ได้รับฟังนะพี่น้องจากประกาศสุดท้ายนะประเด็นสุดท้ายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเรานะครับว่า เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่มีคนมาทำดีกับเรานะครับเราก็ควรที่จะทดแทนตอบแทนสิ่งดีๆให้กับเขานั่นเองเท่าที่เรามีความสามารถถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นวาญิบก็ตามนะครับแต่มันเป็นหน้าที่เป็นการเสียสละที่สมควรกระทำนั่นเองนะครับ เชคก็ได้หยิบยกนะครับคำพูดสุดท้ายนะของอิบนุฮิบบานนะรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับท่านได้บอกว่า อัลวาญิบอะลัลมารอี อันยัชกุรนนิอ์มะวะยะฮมัดุลมะรูฟอะลาฮะซมิวะซะอีฮิวะตอกะติ เชคท่านอิบนุฮิบบานได้บอกนะพี่น้องว่า เมื่อมีคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะครับมาทำดีกับเรา ในเรื่องใดก็ตามเนี่ยมาให้เงินเรามาช่วยเหลือเรามา ทำสิ่งใดกับเราที่เป็นความดีเนี่ยก็จำเป็นสิ่งแรกเลยจำเป็นที่เราจะต้องขอบคุณต่อ อัลลอฮ์วาญิบเลยที่เราจะต้องขอบคุณต่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความดีในเนี้ยมาที่พระองค์ประทานมาให้กับเรานะครับและให้เราเองได้ขอบคุณต่อคนนั้นเนี่ยนะครับเท่าที่เรามีความสามารถตามสภาพที่เรามีความสามารถอินกอดิรอฟะบิดฎอฟีวะอิลลาฟะบินมิส ท่านอิบนุฮิบบานได้บอกว่าหากว่าเรามีความสามารถในการทดแทนมากกว่าสิ่งที่เขาให้กับเราเนี่ย ก็ให้เราทำแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความสามารถก็ให้เท่ากับสิ่งที่เขาทำให้กับเรานะครับ เขาให้อาหารเรามาจานนึงเราก็ทดแทนให้กับเขาอาจจะสามจานสี่จาน อาจจะสามสี่มื้อ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความสามารถเราก็ให้เท่าที่เขาให้กับเราหนึ่งจาน วะอิลลาฟะบิลมารูฟิบิวุกูอินนิอ์มะอินดะฮูและถ้าหากว่าเราไม่มีความสามารถให้เท่าที่เขาให้เราเนี่ยก็ให้เราให้เท่าที่เราจะทำได้ ให้เท่าที่เราจะทำได้ มะอาบัดรินญะซาละฮูบิชุก นะครับ พร้อมๆกับที่เราจะต้องเสียสละในการที่จะตอบแทนเขาด้วยกับการขอบคุณนะครับน้อยที่สุดเนี่ยด้วยกับการขอบคุณด้วยกล่าวว่ายะซากัลลอฮุค็อยรอน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนความดีงามให้กับท่านด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยพี่น้องนะครับเมื่อกล่าวยะซากัลลอฮุค็อยรอนอาจจะเพิ่มไปว่า ขอเราตอบแทนความดีงามให้กับท่านใน หนึ่งพัน ความดีนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องกล่าวเช่นนั้นพี่น้องเพราะอะไรเพราะการที่เรากล่าวว่ายะซากัลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนความดีกับท่านเนี่ยนะครับเราไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่าเราจะตอบแทนให้กับเขามากเพียงใดฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปจำกัดว่าเขาจะได้ความดีเท่าไหร่เขาอาจจะได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดก็ได้ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทวีคูณความดีงามให้กับบ่าวตามที่พระองค์ทรงประสงค์นั่นเองนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่น้อยที่สุดนะครับที่เราทำได้คือขอดุอาให้กับเขายะซากัลลอฮุค็อยรอนขอเราตอบแทนความดีกับท่านที่ท่านได้ทำสิ่งที่ดีๆให้กับเรานั่นเองนะครับนี่คือประเด็นสุดท้ายนะพี่น้องนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้จากสามประเด็นตรงนี้นั่นเองนะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าเนื้อหาสาระที่เราได้พูดคุยนะครับในหะดีษบทนี้นะครับทั้งสามประเด็นเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องนะครับและนำไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวของเรานะครับและไปสู่การบอกต่อคนอื่นเท่าที่มีความสามารถนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้ก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับได้พบเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
บุคอรี เหมฮีม
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน